ก็เกินแล้ว
เปิดราคาเท่าไหร่นะ เปิดเปิดราคาเปิดต่อรอง
คันนี้ผม คันนี้ผมผมขายที่ได้ขายได้แปดหมื่นผมเปิดแปดสิบห้าหนู
มาครับมื้อนี้พามาเบิ่งรถ Nissan Big M ฝาแดง ตัวแรงในตำนาน ยางใหม่สี่เส้น บะไลเนอร์คอก โอ้คอกไป มาตรฐานนี่ดีปะ <laughs> คอกอย่างสวยเลย โอ้ แอร์เย็น แอร์เย็นปกติ รถใส่งานปกติครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใดซื้อไว้ใส่งานนี่บ่ผิดหวังนะครับ นี่บ่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง เครื่องดีเกียร์ดี ทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน นี่ โอ้ เครื่องสวยจริงเนาะ สวยจริง โอ้ ไหนไหนฟังเสียงหน่อย โอ้ สวยจริง สวยจริง แปดหมื่นห้าพันบาท โอ้ เครื่องนิ่มเลย ทำเครื่องหมดเท่าไหร่ โอ้คลิปเลย นี่ ซื้อรถต้องอย่างนี้ เนาะ แปดหมื่นห้าใช่ไหม
ครับผม
นี่เอาไปคือไม่ต้องทำอะไรครับ เติมน้ำมันใช้อย่างเดียว เครื่องดีแอร์เย็นทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน เสริมแหนบเรียบร้อย
เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อ แจ้งแจ้งเสริมแหนบเรียบร้อย
เต็มข้อเต็มข้อเต็มข้อแจ้งเต็มข้อข้อ
ข้อก็แจ้งเรียบร้อย
เดี๋ยวยังยัง
อืม อ๋อ เนี่ยดูดูแอร์
พวงมาลัยเต็งซิ่งเลยแอร์เย็น
โอ้ แอร์เย็นเลยเอ็น โอ้ แจ๋วเลย พวงมาลัยแต่งซิ่ง แต่ยังไม่เป็น power
ปูปูบอกให้ใหม่เรียบร้อย
เออ หุ้มเบาะใหม่เรียบร้อย นี่ครับ ขนอิฐขนใหม่ยุคห้า คัสซีไม่มีหักไม่มีดาม
ไม่มีหักไม่มีดำคันสีสวย
แปดหมื่นห้าพันบาทครับ โอ้ รถเพื่อนสวยดี เสริมแหนบเรียบร้อย บรรทุกได้เต็มเต็มพิกัด ยางใหม่สี่เส้นเลย
ครับผม
นี่ครับ แต่งเท่ๆแต่งงามๆเลยครับนี่ ผู้ใดอยากได้หารถไว้ใส่งานนะครับนี่บ่ผิดหวัง ราคาอาจจะแรงแต่ว่ามาเบิ่งรถแล้วอาจจะว่าบ่แรงเด้อครับเด้อนี่ เพราะรถสวยจริง ยางใหม่สี่เส้นเสริมแหนบ ตั้งแต่คอกนี่คอกคอกเท่าไหร่นะซื้อมาเท่าไหร่คอก
หมื่นสองครับ
หมื่นสอง
ครับ
โอ้โหใจไม่รักมันใส่ไม่ได้นะ
ถ้าใจไม่รักใครไม่ได้
เออใจไม่รักใส่ไม่ได้นะนี่เฉพาะคอกนี่ก็ คุ้มแล้ว
ถ้าใครจะเอาแล้วก็ จะเปลี่ยนลูกยางแหนบให้ใหม่หมด
อ่า
สองข้าง
เปลี่ยนลูกยางแหนบให้ใหม่หมด ในราคาแปดหมื่นห้า
จะเปลี่ยนทุกปีปีละครั้ง
เออ
น้ำมันเครื่องปีละสองครั้งเปลี่ยนถ่าย
ลูกลูกหมากไม่มีหลวม
ไม่มีหลวมขับปล่อยมือได้เลย
ลูกหมาก เออขับปล่อยมือได้เลย
เหยียบร้อยยี่ขึ้นถ้ากล้าเหยียบ
เออ อ่าถ้ากล้าเหยียบ เครื่องสวยมาก
ไปอุดรมาแล้วสามครั้ง
เออวิ่งอุดรนี่ สบายสบายเลย
ครับ
เออดีของแท้เลยครับ ยางนี่ไม่มีการยางไม่มีการใส่ยางเปอร์เซ็นต์
ไม่มีครับต้องแท้ต้องแท้อย่างเดียว
ไม่มีการ ต้องแท้อย่างเดียวเพราะว่ารถเราวิ่งทางไกล วิ่งใช้งาน
ถ้าซื้อแปดหมื่นห้าแถมยางยางมันทุกให้อีกสองเส้น
<laughs> แถมแล้วนะ
ยางมันทุกให้อีกสองเส้น
อ๋อแถมยางบรรทุกให้อีกสองเส้นแปดหมื่นห้าครับ นี่ ซื้อรถใส่งานซื้อแบบนี้ครับ
ยางมันยางมันทุกปีสองพันยี่สิบสี่สองสองเส้น
เออ โอ้ของแท้เลย นี่ครับนี่ ผู้ใดสนใจนะครับ
ติดฟิล์มให้ใหม่
เออติดฟิล์มให้ใหม่ แอร์ไม่เย็นเอามาคืน
ครับ
<laughs> ยางนี่ไม่ตลอดบ่มีการใส่ยางเปอร์เซ็นต์ครับนี่แถมยางบรรทุกให้อีกสองเส้น อ่า แปดหมื่นหาเด้อครับทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอนผู้ใดผู้ใดแบบว่าอ่าหารถ อย่าไปซื้อครับราคามูตึกๆมันก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันต้องมาซ่อมอีกอะราคา ไม่ซื้อรถมาถูกๆมันก็ต้องมาซ่อมอีกเนาะ
ครับผม
เออถ้าซื้อแบบแบบแบบพร้อมใช้งานเลยเนี่ย เราคือคันนี้ล่ะไม่ต้องซ่อมเอาไปคือใช้ได้เลย วิทยุดัง
เงียบครับ
เงียบ <laughs> ทุกวันนี้มันมันใช้โทรศัพท์กันหมดเนาะ
ครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผมก็ซื้อใส่ใหม่ หม้อลมก็ใส่ใหม่
อืม เออ
ผมให้ดูเลยข้างหน้าไม้ไม้เกือบหมด
อ่าหม้อลมใหม่แบตใหม่
แบตใหม่ แล้วก็ตัวปั๊มน้ำมันโซล่าก็ใหม่
อืม
คือผมเปลี่ยนใหม่เกือบทุกอย่างคอมแอร์ก็เปลี่ยนใหม่
คอมแอร์ใหม่ปั๊มโซล่าใหม่
แล้วก็ไดชาร์จเช็คใหม่หมด ผมทำมาหมดทุกอย่างรถคันนี้
อ๋อ เออ คือเอาไปนี่คือไม่ต้องทำอะไร
คือว่าคนที่เอาไปว่าถามว่าคุ้มไหมคุ้มคือว่า มันทำมันมันทำมาหมดแล้ว
อืมทำมาหมดแล้วเราไม่ต้องไป
ช่วงล่างอ่ะก็ทำมาใหม่หมดแล้ว
อืมพวกโช้คพวกอะไรพวก แหนบเสริมหมด
เสริมหมดนะครับก็ขนสบายๆเข้าอุ้มครึ่งอ่ะถ้าใช้ได้เอาไปเลย
เออเออเออ เอออุ้มครึ่ง
ถ้าคนข้าวไปขายก็ผมขนทุกวันทุกวันนี้ผมอยู่ประมาณเกือบเกือบสี่ตัน
อืมอืม โอ้สี่ตันไม่ธรรมดานะ
ไม่ใช่ธรรมดาครับ ถ้าไม่ถ้าไม่แน่จริง
ถ้า ถ้าช่วงล่างไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ ถ้าไม่ใช้ Nissan Big M ผมไม่ไม่กล้ารับประกัน
เออโอ้
เพราะมันเป็นรถในตำนานไง
สี เออสี่ตันเครื่องฝาแดงด้วย เอกสารทะเบียนครบไม่มีขาด โอ้สวยครับสวยสวย ผู้ใดหาใส่งานเด้อ นี่ยางใหม่สี่เส้น รับประกันความพอใจ ไม่พอใจไม่ต้องเอา <laughs> ราคานี้นี่
แล้วถ้าถ้ามีลูกค้าสนใจผมว่าจะ
ถ้า อ่า
ไปที่ข้างหลังไฟประดับเนี่ยนะผมว่าจะต่อให้ใหม่หมด
อ่าอ่า เออ
วิ่งไปกลางคืนมันเทคเลย
เออมีไฟไฟวิบวับวิบวับ อืม นี่คนคนชอบรถจริงๆที่จะแต่งได้นะ ถ้าไม่ชอบจริงแต่งไม่ได้ นี่ครับ สน
ผมว่าถ้าใครซื้อไปนะถ้าขยันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลอาจจะอาจจะระบงจาระบีช่วงล่างอ่ะ
เออ
อย่างน้อยปีละสองครั้ง
เออ
มันก็อยู่กับเราได้นาน
เออใช่
ถามว่ารถคันนี้ อาจารระบีปีหนึ่งผมอัดสองครั้ง
อืม
น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนทุกสี่ทุกหกเดือน
ทุกหกเดือน
ทุกหกเดือน
ดูแลเหมือนลูกเลย
ครับทุกหกเดือน
เออ
น้ำยาแอร์ก็ อย่างน้อยก็ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ต้องต้องทำต้องเปลี่ยนต้องล้างต้องเช็ค
ต้องเช็ค
คือว่า
รถเราใช้งาน
มัน มันไปกับเราไม่รู้มันจะไปวันไหน
อืม
เราต้อง
รถอายุเยอะแล้วเราต้องดูแลให้ดี
ต้องดูแลครับ ไม่ใช่ว่าเรามาขายของว่าอยากจะขายไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่เชื่อผมลองให้ไปขับฟรีดูสักสองเดือนเดือนว่ามันเป็นไรไหม
เออ
ผมการันตีเลยอะว่าผมทำหมดเยอะ
เออ เออ
ผมทำหมดเยอะ
การันตีเลยว่ามาเช็คดูเลยมาลองขับได้เลย
ลองขับได้เลยครับเพราะว่าผมทำมาเยอะ
อืม เออ แปดหมื่นห้านี่สมราคาจริง
ผม ผมโยกให้ดูเลยก็ได้ครับเนี่ย
เออ
ไม่มีเสียง
เออนี่ นี่
ผมโยกให้ดูเลย
ไม่มีอีดออดเอสเอส
ครับ
ไม่มีเสียง
ครับ
ของแท้ นี่ผู้ใดสนใจมาเลย แปดหมื่นห้าพันบาทขาดตัว ไม่มีหักไม่มีดาม เอาไปใช้ได้เลย รถรุ่นนี้มันก็หายากแล้วเนาะ
โอ้หายากครับ เพราะว่า
นิสสันฝาแดง
อะไร
คัสซีไม่มีผุ
ไม่มีผูเลย
ดามยัง
ไม่มีการดามครับ
อืมไม่ไม่ปกติผมไม่เห็นบางคันเขาดามไว้เลย
ถ้า คือรถน่ะผมไปซื้อมาแต่ละคันพวกคอนโซลข้างอะกระบะผมไม่เกี่ยวผมไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ
อืมอืม
ผมขอดูแค่ว่าเครื่องและคันซีสวย
ครับ
ไอ้นั่นมันทำได้แต่ถ้าคันซีไปแล้วนะยาก
แมน
เรามาเชื่อมแล้วมีความร้อนแล้วเหล็กมันจะอ่อนตัว
อ๋อใช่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 
เนี่ยปัญหาตัวเนี่ยผมจะดูตัวที่คือสำคัญสุด
เออเออใช่อยู่ใช่อยู่
รถผมอ่ะเบรกเบรกหน้าเบรกหลังปีหนึ่งต้องเปลี่ยน
อืม
นี่ก่อนลงฤดู ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเดือนหน้าผมก็ต้องเปลี่ยนเบรกหลังคู่หนึ่ง
ดูดูเกี่ยว ครับผม
ก็ซื้อมาคู่ละเจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม
ค่าแรงสองร้อยบาท
ครับ
แค่นั้นเอง
รถต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะครับ ในเมื่อเราเราขนหนักไปแล้วนะเวลาเราบรรทุกหนักเราเหยียบความเร็วอยู่ที่ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่งั้น
ถ้าเบรกเราไม่ดีเดี๋ยวเรามีกระทันหันเราเบรกไม่อยู่นะมันไหลนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องให้มันนิ่งเลย
เพราะว่ารถมันหนัก
มันหนัก
เออ
แต่เบรกหน้าต้องเอาพาเบรกที่ดีที่สุดเลย คู่ละคู่ละพันสอง
อืม เบนดิก
ครับเอาอย่างดีครับ
อืม
มาใส่
โอ้ นี่ คนดูแลรถ คนใช้รถของจริง บางคนไปเวลาไปเปลี่ยนอ้าวแค่พอใช้
อย่างเช่นน้ำมอน้ำน่ะผมกล้าการันตีเลย เดือนหนึ่งไม่ต้องเปิดดูก็ได้
เออเออเออ
ไม่ให้มีการแห้ง
ไม่มีการแห้ง
โบพัก เอาไม่จิกขีดไปเลย
เออหม้อน้ำนี่ไม่มีการแห้ง
ครับ
นี่ คนใช้รถของจริงครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้ โอ้ เข็นซีตันพะนะ ซีตัน สบายสบายเลย
ครับเป็นพวกที่ก็ขนผัก
เออ ผู้ใดสนใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ